เกรซ มานี่หน่อย นั่งก่อนครับ เกรซ มัวทำอะไรอยู่วะ มาเร็วๆหน่อย
ค่ะ นี่พี่พาผู้หญิงเข้าบ้าน หมายความว่ายังไงอะ
นี่ยังไม่รู้เหรอ พี่อะเจอคนที่ใช่แล้ว เราหย่ากันเถอะ
ทำไมฉันต้องหย่าด้วย
ทำไมเหรอ8 ปีที่แต่งงานด้วยกันมา กูเป็นคนหาเงิน มึงใช้ของกูกินของกูของใช้ในบ้านกูเป็นคนซื้อหมด มึงจะช่วยอะไรกูบ้าง
พี่โชค นี่พี่ยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า พี่เองไม่ใช่เหรอ ที่ขอให้ฉันออกจากงาน เพื่อมาดูแลแม่ ที่ป่วยเป็นอัมพาตอยู่
กูจ้างแม่บ้าน1 คน8 ปี1 ล้าน แต่ถ้ามึงอยากกับกูกูให้มึง2 ล้านบาท
นี่พี่เห็นฉันเป็นแค่คนใช้เหรอ
ใช่ เมื่อก่อนอ่ะ กูไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้กูมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งการเงินและการงาน มึงไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระอะไรกูเลย
ฉันไม่ยอม8 ปีมาเนี้ย ฉันทุ่มเทความรักให้กับครอบครัวนี้มาอย่างมาก แต่ในสายตาพี่ ฉันเป็นแค่คนรับใช้ใช่ไหม ได้ หย่าก็ได้ แต่ฉันมีข้อแม้
อะไร
ให้ผู้หญิงคนนี้ มาดูแลแม่พี่1 เดือน ถ้าเขาทำได้ ฉันจะยอมหย่า และไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
ได้ มึงพูดเองนะ ที่รัก ช่วงนี้ก็ลำบากเธอหน่อยนะ แต่ถ้าเธออยากได้อะไรอ่ะ พี่ซื้อให้ทุกอย่างเลย
ที่รักคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะที่รัก เขาไม่ยอมทำเรื่องแบบนี้หรอกนะคะ
ครับ
แม่คะ ช่วงนี้หนูไม่อยู่บ้าน แม่ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ถ้าหนูมีเวลา หนูจะกลับมาหาแม่นะ แม่ หนูขอโทษ
เกรซ ไปดูแม่หน่อยสิ เกรซไปดูแม่หน่อย
นี่มึงเรียกชื่อใครนะ
ที่รักผมขอโทษ แม่ครับผมมาแล้วครับ แม่ฉี่ใส่กางเกงเหรอครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ คุณจะไปไหนไปตักน้ำให้ก่อน มัวทำอะไรอ่ะรีบเอาเข้ามาสิ
คุณทำไปคนเดียวเถอะนะ ฉันไม่ไหวอ่ะ ถ้าไม่ใช่พวกแกมีเงิน ใครจะไปทนอยู่ดูแลอีแก่นี่
แอน อยู่บ้านอ่ะพี่ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ดีกับแม่พี่หน่อยได้ไหม
ถ้าไม่ใช่เพราะเงิน ใครมันจะไปดูแลไอ้แก่นี่ ที่รัก ที่รักไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาจะดูแลแม่ที่รักเป็นอย่างดีเลย แต่ ดูอาการของแม่ที่รักตอนนี้แล้ว เขากลัวว่า เขาคนเดียวจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะคะ เอางี้ไหมคะที่รัก ที่รักหาคนมาช่วยดูแลอีกแรงดีไหม
ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานที่บริษัทก่อนนะ
ค่ะ มึงจะมาขี้อะไรเวลานี้เนี่ยฮะ ทำไม มึงจะมองหน้ากูทำไมฮะ กูจะบอกให้เอาบุญนะ ต่อไป บ้านหลังนี้กูเป็นใหญ่ที่สุด ทำไม ฮะ มึงไม่พอใจกูเหรอฮะ ถ้าคราวหน้า ถ้ามึงกล้ามองหน้ากูแบบนี้แล้วก็ มึงจะไม่ใช่แค่เจ็บตัวแน่ จำไว้ ที่รัก ที่รัก ฟังฉันอธิบายก่อนนะ สิ่งที่รักเห็น มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ กูเห็นกับตา มึงจะมาแก้ตัวอะไรอีก ถ้ามึงทำกับแม่กูแบบนี้ จิตใจมึงทำด้วยอะไร
มึงเห็นไหม กูทั้งสวยทั้งเด็ก มึงให้กูมาดูแลไอ้แก่เนี่ยเหรอ มึงฝันไปเถอะ
คนอย่างมึง มันก็แค่อยากได้เงิน ในบาทนี้มีอยู่500,000มึงเอาเงินนี้ แล้วก็ออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
เออ แล้วมึงอย่ามายุ่งกับกูอีกแล้วกัน
แม่ ผมขอโทษ ผมผิดเอง ฮัลโหลแก๊ส ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ คุณกลับมาที่บ้านได้ไหม ผมกับแม่ต้องการคุณ
ฝันไปเถอะ จะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ย ฉันเจอคนที่รักฉันจริงๆแล้วแหละ มาแม่
แม่ฉี่ใส่กางเกงอยู่แล้วเหรอ มา เดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ พี่ทำงานมาเหนื่อยไปพักผ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวทางเนี้ย หนูจัดการเองนะคะ ค่ะ